อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน สนับสนุนรายการโดย B&B Cleaning Home
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงของปัญญาศรัทธาธรรมนะคะทุกอาทิตย์เนี่ยดิฉันก็จะมีแขกรับเชิญหลากหลายมากๆเลยตั้งแต่ด็อกเตอร์หรือว่าหลายๆหลากหลายอาชีพมากๆเลยแต่ว่าอาทิตย์นี้ดิฉันชอบมากๆในเรื่องของเป็นแม่ค้าแต่ว่าการใช้ชีวิตหรือว่าหลักธรรมในการดำเนินชีวิตเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆดิฉันได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญของเราก่อนนะคะ ขออนุญาตคุณถนอมแก้วไพวันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้กินอะไรมาเลย
<laughs> ปลาร้าหรือเปล่า
มาละอยากให้คุณถนอมเล่าประวัติให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกนิดนึงค่ะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรเอ่ยเป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนร้อยเอ็ดนะคะหน้าตาอย่างเงี้ย <laughs> คนร้อยเอ็ดแน่นอน
อ่ะ ค่ะเป็นคนร้อยเอ็ดแล้วพูดถึง อยู่ที่บ้านทำอาชีพอะไรเอ่ย
ที่บ้านที่บ้านเกิด
ที่ร้อยเอ็ดค่ะใช่ค่ะ
ทำนาเลยค่ะ
อาชีพทำนา
จ้า
ถ้าพูดถึงขอสอบถามอายุได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
42
42คุณผู้ชมแต่ว่าพูดถึงหน้ายังเด็กอยู่เลยนะคะ
นะ ขอบคุณค่ะ
เห็นบอกว่า อาชีพเนี่ยอาชีพคืออาชีพทำนาเลยก็ว่าได้ใช่ไหม
จ้ะ
คืออยู่ที่นู่นทำนาอย่างเดียวหรือว่าทำอาชีพอะไรมาก่อนบ้างคะ
คือคนอีสานเนาะก็ทำนาอย่างเดียว
ค่ะ ทนทำนาอย่างเดียวมีพี่น้องกี่คนคะ
ก็ไม่มีอะไรทำ เจ็ดแปดแปดคน
คุณถนอมนี่เป็นคนที่เท่าไหร่เอ่ย
เป็นคนที่เจ็ด
เป็นคนที่เจ็ด
ค่ะ
เป็นคนแรกเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะคน
เป็นลูกสุดท้อง
เออมีน้องชาย
มีน้องอ๋อแต่ว่าคือทุกคนทำอาชีพทำนา
ค่ะ
เห็นบอกว่าจับพลัดจับผลูมาทำส้มตำตอนอายุเท่าไหร่เอ่ย
เริ่มค้าขายก็อายุประมาณ20 22
22ทำส้มตำหรือว่าทำเกี่ยวกับค้าขายอย่างอื่นคะ
22 ค่ะค้าขายอย่างอื่น
ทำอะไรบ้างคะ
ก็ขายพวกกับข้าว
ที่ไหนคะ
ตอนนั้นก็อยู่แถววัด แถวหัวลำโพงค่ะวัดดงแข
แถวหัวลำโพง
เออ
เห็นบอกว่าเข้ากรุงเทพมาตั้งแต่เด็กเนี่ยอายุเท่าไหร่คะเข้ามาตอนนั้น
13
13เข้ามากับใครคะเข้ามากรุงเทพ
ก็มากับพี่ชาย
มากับพี่
มาเย็บผ้า
มาเฮ็บ
มาเป็น
มาเย็บผ้า มากับพี่ชายแต่ตอนนั้นตัวเองได้เรียนอยู่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ก็จบเรียนจบก็มา
เรียนจบก็มาแต่ว่าพูดถึงสมัยก่อนบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าฐานะยากจนนะ
ค่ะ
ฐานะยากจนแล้วก็ต้อง
ค่ะ
เลี้ยงดูตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็พูดถึงการต่อสู้ชีวิตเนี่ย
ใช่ค่ะ
คุณถนอมเนี่ยก่อนที่จะมาทำส้มตำตัวเนี้ยเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าถึงอยากมา ทำร้านส้มตำเนี่ยค่ะมีที่มาที่ไปอย่างไรเอ่ย
ไอพ่อแม่นี่ก็เดิมๆพ่อแม่ก็ชอบค้าขายอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แม่ พี่สาวก็ค้าขาย
ค่ะ
ทีนี้ก็ เราก็เหมือนกับ เหมือนใจรักอ่ะ
ค่ะ
เออเราจะไปค้าขายขายของอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันก็ เออเรามั่นใจนะเหมือนกับมั่นใจนะ
อ่ะ มั่นใจว่าฉันทำอร่อยนะ
ว่าต้อง <laughs> ทั้งที่ทำไม่เป็นนะ
ฉัน ฉัน
แต่มั่นใจว่าต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ย
มั่นใจว่าจะทำได้แต่ว่าพูดถึงในเรื่องของฉันทำได้แต่ตอนนั้นลงมือทำเลยไหมคะ
ต้องทำได้ ลงมือทำเลยนะ
ลงมือทำเลย
จ้ะ
แล้วคิดอะไรอยู่ถึงได้ลงมือทำเลยเกิดแรงจูงใจหรือว่ามีเป้าหมายอะไรหรือเปล่าคะ
ตอนนั้นแฟนเขาก็เป็นกุ๊กอะเนาะ
ค่ะ
เป็นกุ๊ก โรงแรมแล้วก็ คิดว่าเออคงจะมีฝีมือทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อือหือ
เราลองแยกไป ค้าขายดีกว่ามั้งเมื่อก่อนเย็บผ้ากับพี่ชายไง
ค่ะ
เย็บผ้าเออไปค้าขายดีกว่าอะไรเงี้ยก็ไปทำอาหารตามสั่งตอนแรกอะอาหารตามสั่ง
ค่ะ ค่ะแถว
แถวหัวลำโพง
แถวหัวลำโพงตรงใกล้ๆแถว
แถวมาบุญครองอะแถวมาบุญครองอะ
อ๋อแถวมาบุญครองค่ะในช่วงนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ต่อมามันอย่างว่าเนาะที่เวนคืนบ้างอะไรบ้างแล้วก็
ค่ะมีเป็นค่ะ
เราก็ เลยโดนไล่
อืม
ที่ก็เลยมาหาที่ไปเรื่อยๆอะไปหาที่ขายของก็โอ้แบบว่า
ค่ะ เยอะไหมคะรู้สึกว่าน่าจะเยอะนะคะที่ขายของ
โอ้สุดยอดลำบากมาก
ชีวิตลำบากมาก
กว่าจะผ่านตรงนี้ได้นะ นอนน้ำตาไหลเลย
ทำไมอะคะ
<laughs> มัน ท้อนะบางทีเราท้อนะ
ร้องไห้ได้ค่ะพูดดิฉันก็จะร้องไห้คือมันทำไมถึงลำบากขนาดนั้นนะคะคุณถนอม
เรา เรา ยังไงอะ เงินที่เราหามาได้มันก็เริ่มร่อยหรอเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเออพอเรามาหาที่ใหม่ขายของมันหายาก
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะขายได้กว่าจะตั้งตัวได้เนาะก็นาน
ค่ะ
แต่ก็สู้อ่ะแต่มีคนก็ดูถูกนะมีคนดูถูกอยู่ถ้ามันขายตรงนี้ได้นะให้
ค่ะ
ให้เตะอะไรอย่างเงี้ยเออชอบมาอย่างแล้วก็เออทำแล้วก็ทำไปเรื่อย
อ่า ค่ะ
จนเดี๋ยวนี้นะคนนั้นเขาอยู่ไม่ได้นะแฟลตที่เราข้างหลังที่เราขายอ่ะ
ค่ะ อ่าฮะอ่าที่
เขาอยู่ไม่ได้เพราะเขาอ่ะ ดูถูกเรามาก <laughs> เหมือนกับว่า
อืม
ถ้าขายได้นะ ให้เตะประมาณเนี้ย
ค่ะ
อ่า
แล้วพูด
เราก็สู้เราบอกเดี๋ยวชอบคนที่ชอบคนดูถูกนะให้คนว่าเนี่ยชอบ
ค่ะ
ถ้าคนดูถูกนี่ชอบ
เอ๊ะทำไมคะ
มันเหมือนกับ โดนบันดาลใจเออดูถูกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องทำให้ได้อะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะแล้วพูดถึงในเรื่องของตอนนั้นที่ทำ
ใช่ใช่
ก่อนที่จะมาทำส้มตำเดี๋ยวเราค่อยโยงมาเป็นไคลแม็กเป็นตัวสุดท้ายเดี๋ยวก่อนที่จะมาทำตรงนั้นเนี่ยคือสู้ฟันฝ่าอดทนใช้ความมุ่งมานะมากๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อดทนกัดฟันทุกอย่างเลยที่ต่อสู้ใช่ไหมคะตอนนั้นทำกับแฟนหรือว่าทำคนเดียวคะตอนนั้น
ค่ะ กับแฟนค่ะเลี้ยงลูกไปด้วย
ทำกับแฟน มีน้องกี่คนคะมีลูกกี่คนเอ่ย
มีลูกสอง
มีลูกสองคน
จ้ะ
อายุเท่าไหร่กันบ้างคะ
21คนหนึ่งแล้วก็
21คนหนึ่ง
13ปีคนหนึ่ง
แล้วเลี้ยงลูกเอง
จ้ะ
แล้วพูดถึงในตอนนั้นผ่านมาได้ยังไงคะ
ผ่านมาได้ยังไงเหรอ
อืม
ก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันก็ชินใช่ไหมเลี้ยงลูกไปด้วย
ค่ะ
<laughs> บางทีลูกร้องไห้นะ ลูกร้องในเปลใช่ไหมเลี้ยงลูกไปด้วยก็
ค่ะ
อย่างว่าเนาะเลี้ยงลูกไปด้วยก็กลัวเขาเออ มองเราไม่ดีอะเนาะเราก็ทำไปด้วยขายไปด้วยอะ
แล้ว มันแล้วมันลำบากมากขนาดนั้นจนถึงแบบว่าบางทีเคยคิดไหมคิดแบบว่า เอาขอโทษนะคะคุณผู้ชมมันอาจจะแรงไปเคยคิดฆ่าตัวตายบ้างไหม
อ๋อไม่ไม่นะคะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยมีแต่คิดว่าต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยต้องทำให้ได้
ต้องทำให้ได้ แล้วก็ต้องต่อสู้ให้ได้
ต้องเอาคนที่ดูมีคน ดูถูกเราหลายคนอยู่
ค่ะ
เอออย่างคนข้างๆบ้านบ้างอะไรบ้างเงี้ยเออ
ค่ะ
เรายังตั้งตัวไม่ได้เนาะเขาก็ดูถูกเราบอกเดี๋ยวเดี๋ยว ดูถูกใช่ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะทำให้ดู
เดี๋ยวจะทำให้ดู
เดี๋ยวจะรวยให้ดู
เดี๋ยวจะรวยให้ดู
<laughs> ค่ะ
พูดถึงนะคะคุณผู้ชมหนึ่งเป็นคนต่างจังหวัดด้วยนะคะสองอายุก็คือค่อนข้างก็ไม่ได้ใช่เด็กวัยรุ่นนะเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาตรงๆว่าไม่ใช่เด็กวัยรุ่นแต่ว่าเขาใช้ความพยายามความมุ่งมานะจากคนที่เคยดูถูกเขาคนที่บอกว่าทำไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยคือเขาผ่านมาได้ตรงจุดนี้ดิฉันอยากบอกคุณผู้ชมว่าคือยังมีคนแบบนี้ที่ยังมีอยู่ในบนโลกใบนี้คืออยากบอกว่าสู้เหอะ
อืมค่ะ
สู้เพราะว่าวันหนึ่งณตรงจุดนี้ที่เขาทำได้คือเขายืนอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเขาเองคือบางคนนี้คือคุณถนอมนึกออกไหมคะว่า แบบเธอทำไม่ได้หรอกเธอทำไม่ได้หรอกแต่เอาไปเอามาก็คือหนึ่งคิดฆ่าตัวตายสองก็คือไปไม่สู่ความฝัน ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่นี่คือย้อนกลับมาเลยว่า กลับมาทำส้มตำได้อย่างไรเอ่ย
ก็ยังไงอ่ะ อ่า
ไม่รู้ว่ามีภาพหรือเปล่านะคะ
กับ
ที่ได้ถ่าย
<laughs> มีเหรอ
ค่ะได้มีถ่ายใช่ค่ะมีภาพให้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณถนอมเล่านิดนึงว่า
<laughs> มีภาพด้วยเหรอ
ได้เปิดร้านส้มตำได้ยังไงเอ่ยตอนเริ่มแรก
ตอนเริ่มแรกเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ตอนเริ่มแรกนะก็สู้เหมือนกันนะแบบ
ค่ะ
ทั้งเทศกิจเนาะกทมอะไรเงี้ย
ค่ะเปิดร้านที่ไหนคะ
เปิดร้านที่นั่นแหละที่ตรงแฟลต
ที่ตรงตลาดห้วยขวางเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ห้วยขวางจ้า ตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งจนถึง
ถึงตี 5:30 ค่ะ
ตีห้า นี่ได้นอนหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังไม่ได้นอนคุณผู้ชมคืออยากมาเป็นแขกรับเชิญของรายการปัญญาศรัทธาธรรมเพื่อว่าอะไรอยากให้คนที่เขาท้อแท้ท้อถอยในเรื่องของการดำเนินชีวิต
ค่ะ
อยากให้มีจุดยืนเป็นของตัวเองไม่ว่าจะทำงานอะไรคุณก็สามารถทำได้อย่าท้ออย่าท้อมีไว้ให้ลิงถือ ดิฉันอันนี้ขออนุญาตขำนิดนึงท้อมีไว้ให้ลิงถือแต่ว่าเราเป็นคนสู้เหอะ
ใช่
สู้วันหนึ่งก็ต้องมีวันนั้นที่มีชัยชนะที่ถึงจุดเป้าหมายของเรานะอยากให้เป็นกำลังใจนี่เขายังไม่ได้นอนเลยนะ
ค่ะ
ยังไม่นอนก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อุตส่าห์มาให้โอเคย้อนกลับไปนิดนึงว่าเปิดร้านเนี่ยเปิดตอนนั้นเนี่ยคิดอะไรอยู่ถึงเปิดคะ
ค่ะ คิดว่าคนดูถูกมากกว่า
หนึ่งคนดูถูก
ใช่ใช่
สองก็คือลงมือทำเลย
จ้ะลงมือทำคิดว่าทำได้อะ
ลงมือทำแล้วก็ วางแผนไหมคะ
ทั้งที่ทำกับข้าวไม่เป็นนะนี่ทำกับข้าวไม่เป็น
ทั้งที่วางข้าวไม่เป็นแล้ววางแผนไหมคะ
ไม่ไม่วางแผนนะ
ไม่วางแผน
คือ คือ สู้อย่างเดียว <laughs> พวกนี้
สู้อย่างเดียวแล้ว
ขอให้อร่อย
ขอให้อร่อย
ทำ
แล้วตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเริ่มทำวันไหนคะ
เริ่มเหรอคะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่มีลูกชายคนแรกอะ
อืม
อายุ4 เดือนที่มาค้าขายอยู่ตลาดห้วยขวาง
4 เดือน มีลูกด้วยแล้วก็เริ่มธุรกิจด้วย
จ้ะ
4 เดือนอื้อหือถือว่าสุดยอดมากๆเลย
ตอนนั้นอยู่ที่แถวบางบัวคลองใช่ไหมแล้วก็มาหาที่มาหาทางตรงที่ตลาดห้วยขวาง
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ที่ตรงนั้น
ทำมากี่ปีแล้วคะ
ตรงนี้ก็ประมาณ20
ตรงที่ร้านส้มตำ
ค่ะ
เดี๋ยวรอภาพ
20 ปี
สักครู่นะคะคุณผู้ชมว่าลูกค้าเขาเยอะมากๆลูกค้าเยอะตั้งแต่คือดิฉันได้ไปเยี่ยมนี่ก็คือตอนประมาณ ทุ่มครึ่ง
น้องแพมก็เป็นลูกค้าประจำ
ใช่ใช่คือว่าลูกค้าเขาเยอะมากๆตรงที่ตลาดห้วยขวางเปิดตั้งแต่ทุ่มครึ่งถึงตีห้า
ค่ะ จ้า
ถ้ามีลูกค้าก็นั่งถึงเที่ยงวันโอ้ไม่ใช่ล้อเล่น
โอ้โห อันนั้นติดลมแล้วไม่ค้าติดลม
ล้อเล่นนะคะ สี่แยกห้วยขวางร้านคุณถนอมก็ไปได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
พอเลี้ยวเข้าไปตรงสี่แยกห้วยขวางแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ค่ะ เลี้ยวซ้าย มาจากรัชดาใช่ไหม
ใช่ค่ะมาจากถนนรัชดาเลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะ
ก็อยู่ฝั่งขวามือ
ฝั่งขวามือก็ถามเขาได้ว่าส้มตำพริกแห้งใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ก็เขาจะมีสูตรของเขาส้มตำพริกแห้ง อันนี้ถือว่าอร่อยมากๆเลยดิฉันเห็น20กว่าปีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือคุณถนอมใช้ตรงจุดไหนทำไมถึงได้เปิดร้านได้นานขนาดนี้อะคะ
แต่จุดไหนหรอ
อืม หนึ่งมุ่งมานะ
เอาไงดี ถูก
สอง คือเรามีกำลังใจในการ ทำร้านของเรา
ค่ะ
มีส่วนด้วย
มุ่งมานะมากกว่า
มุ่งมานะคือทำด้วยใจสองมุ่งมานะสามเนี่ยก็คือคิดว่าตัวเองอยู่ตัวไหมคะตอนนี้
อยู่ตัวแล้วค่ะ
อยากเปิดสาขาบ้างไหมเคยคิดบ้างไหมคะ
มีลูกค้าบอกว่าให้ไปเปิดสาขาแต่ว่า
ค่ะ
แต่เราบอกว่าแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ
แค่นี้ก็พอแต่พูดถึงในเรื่องของการเปิดสาขาคุณถนอมรู้ไหมว่ามันมีค่ามหาศาลมากเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
รู้ใช่ไหมว่าหนึ่งค่าลิขสิทธิ์สองคุณไม่ต้องเหนื่อยเอง
ค่ะ จ้ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปขึ้นลิขสิทธิ์ในที่จดทะเบียนว่าเป็น
ใช่ใช่ใช่
ร้านของคุณถนอมนะอันนี้เราแค่แบบว่าขายลิขสิทธิ์แต่ว่าโอเคนะตรงจุดนั้นมันก็ต้องมีการบริหารในรูปแบบหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยในเรื่องของ คิดกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะก็เดี๋ยวภาพนี่เดี๋ยวไว้เป็นโอกาสหน้าดีกว่าเนาะเสียดายมากๆเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
อยากให้คุณถนอมเนี่ย ฝากกับคุณผู้ชมหน่อยว่า คือการที่จะต่อสู้ชีวิตเนี่ยค่ะ ว่าต้องใช้หลักอะไรบ้างในการต่อสู้ชีวิต
เอาขยัน
หนึ่งขยันล่ะ
ค่ะ
อืม
ขยัน สู้ อย่าท้อถอย
อ่า
มากกว่า
อย่าท้อถอยมากกว่า
จ้ะ แล้วก็ความอร่อยมาด้วยนะ
คือ จากความอร่อย
<laughs> ต้องความอร่อยด้วยนะ
แขกรับเชิญของเรามีความเป็นธรรมชาติมากคือก็บอกว่า
ความอร่อยด้วยนะ
ความอร่อยต้องมาด้วยนะไม่ใช่ว่าหนึ่งขยันสองอดทนสามวางแผนมาดีแล้วแต่ว่าเปิดร้านมาไม่อร่อย
อ้าว ไม่ใช่ ขยัน จ้ะ ไม่อร่อย
ลูกค้าก็ไม่มีนะ
จ้าถูก
ลูกค้าก็ไม่มี
ค่ะ
ตัวนี้ถึงทำให้คุณถนอมเนี่ยมีถึงทุกวันนี้หรือเปล่าเอ่ย
ค่ะมีถึงทุกวันนี้
มีถึงทุกวันนี้แล้วมีอะไรอยากฝากถึงคุณผู้ชมบ้างคะ
อยากฝากเลยก็ขอให้ ทุกท่านอ่ะขยันแล้วก็สู้นะคะอย่าท้อถอย
อืม สู้ขยันอย่าท้อถอย
ทุกวันนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีอะเนาะ
เศรษฐกิจก็ไม่ดีมากๆเลย
ใช่ ใช่
พูดถึงสู้ท้ออย่าท้อ
อย่าท้อ
ลูกท้อมีไว้ให้ลิงถือ
<laughs> ค่ะค่ะ
อย่างที่บอกนะคะ
ไม่ได้ไปมีให้คนถือใช่ไหม
ใช่ไม่มีไหมคือพี่เขาเป็นคนที่แบบว่า อาจจะแบบว่าบางคนที่เขาดูอยู่ทางบ้านแบบว่าอาทิตย์นี้พิธีกรแบบว่าแขกรับเชิญแบบว่าอาจจะเป็นแบบว่าบ้านๆหน่อย
ใช่มันมาก
เพราะว่าหนึ่งดิฉันทำไมคนที่อยู่ทางบ้านมีโทรมาว่าอยากเป็นในรูปแบบของ แตกต่างบ้างอะไรบ้าง ก็คือหนึ่งส้มตำ
ค่ะ
คือต่อสู้ชีวิตในเรื่องของ ขยันอดทนมีการวางแผนที่ดีทุกอย่างอย่าท้อแท้ท้อถอยอย่างที่บอกนะ
ค่ะ
คือแล้วคติธรรมในการดำเนินชีวิตเนี่ยค่ะคุณ ถนอมมีคติธรรมอะไรบ้างเอ่ย
เราอยู่แบบพอเพียงนะคะเราจะไม่ <laughs> พูดว่า
เราจะไม่ฟู่ฟ้า
ก็อยู่แบบพอเพียงค่ะ
อยู่แบบพอเพียง
ใช้ อย่าอย่าอะไรอะ
อย่าใช้จ่ายเกินตัวอย่าเล่นการมาคือในเรื่องของรักษาศีลห้า
อย่าเล่นการพนัน ค่ะ
คือใช้หลักของรักษาศีลห้าแล้วก็อยู่อย่างพอเพียงอย่างที่ในหลวงเราท่านเคยได้กล่าวไว้ว่าคือถ้าเกิดว่าวันหนึ่งโอเควันนั้นที่เราแตกต่างกันวันแรกกับที่เราเริ่มทำธุรกิจกับวันนี้เรามีมากกว่าอยู่แล้วในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแต่ว่าเราอย่าลืมวันที่เรา
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ลำบาก
ลำบากขึ้นมาก็คืออยู่อย่างพอเพียง
ทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงความลำบากตัวเองอยู่นะ
คิดถึงไหมคะ
คิดถึงค่ะ
คือหมายถึงว่าเราผ่านมาได้ยังไงนึกถึงตรงจุดนั้นหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ คิดถึง
คิดถึง
คิดถึงอดีตโอ้ลำบากมาเราต้องรู้จักอดออมมัธยัสถ์
ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคือเขาบอกว่าคือเขารู้ตัวเขาเองเลยนะว่าเขาคิดถึงความลำบากแต่ว่าเขาไม่ลืมที่เขาเคยผ่านมา
ค่ะ
คือในตรงจุดนั้นคือดิฉันก็เห็นเขามานานตรงที่ว่าหนึ่งเขาไม่ คือไม่ลืมตัวสองมีความเป็นกันเองไม่แบบว่าไม่เย่อหยิ่งเหมือนที่หลายๆคนที่แบบว่ามีรถอะไรมีเงินทองมากมายแต่ว่าคือตรงจุดนี้ทำให้เขาอยู่ได้เปิดร้านส้มตำที่ตรงห้วยขวาง20 กว่าปีแล้วนะคะลูกค้าของเขาเยอะมากๆและต้องมีการจองโต๊ะด้วยนะคะเก็บร้านแทบไม่ทัน ดิฉั
คุณแพมไปช่วยเราไม่ใช่เหรอ
นไปมาแล้วดิฉันขอแนะนำเลยว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีลูกค้าไปวันนี้มีลดพิเศษไหมคะ
ลดค่ะ
มีลดพิเศษ
ลดค่ะแถมส้มตำแล้วกัน
มีกี่เปอร์เซ็นต์ แถมส้มตำก็เดี๋ยวคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าโทรมาในรายการในช่วงนี้นะคะ 026757696 นะคะถ้าเกิดว่าแนะนำติดชมรายการได้
ส้มตำ
โทรมาในช่วงนี้ก็มีโอกาสได้ลดสิทธิพิเศษนะถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าที่ดูรายการเราอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็ถึงสุดท้ายแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ถนอมนะคะที่เสียสละอันมีค่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสหน้าก็เดี๋ยวเชิญมาในรายการอีกนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันก็มี gift voucher นะคะจากอาทิตย์ที่แล้วที่ผู้อุปถัมภ์รายการของดิฉัน B&B Cleaning Home นึกถึงกำจัดไรฝุ่นต้องนึกถึง B&B Cleaning Home นะคะตอนนี้ก็ยังมี gift voucher อยู่ที่ 3,500 บาทนะคะถ้าโทรมาในตอนนี้ก็สามารถโทรได้ 0847119744 นะคะ 0847119744 นะคะสามารถโทรมาได้คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่มี ภูมิแพ้หรือว่าแพ้ในเรื่องของไรฝุ่นต่างๆเนี่ยก็คือ 3,500 ตัวนี้ลดพิเศษเลยโทรเข้ามา หรือว่าจะโทรมาในช่วงของ 026757696 นะคะ 026757696 อันนี้จะเป็นเบอร์ของสตูดิโอที่นี่ก็จะเป็นเบอร์มือถือนะคะ 0847119744 นะคะกำจัดไรฝุ่นก็เดี๋ยวมอบให้เป็น แขกรับเชิญของเรานะคะอีกรอบหนึ่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
3,500 บาทเรียกใช้บริการได้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะรายการปัญญาศรัทธาธรรมนะคะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะอาทิตย์หน้านี้จะเป็นแขกรับเชิญท่านใดก็อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับดิฉันพี่ณัชชุการทองพัวก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามชมในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>